โคลัมบัสฟิวรี่เธอคือพายุเฮอริเคน ในมุมหนึ่งของสนามมีนักรบหญิงจากแดนสยาม นุศราต้อมคำผู้ที่มาพร้อมกับความหวังและคำสัญญา นุศราต้อมคำลงสนามเพียงไม่กี่นาที แต่ทิ้งทวนด้วย สิบหก แอสซิสต์ แฟนๆ ถามว่าทำไมไม่ให้เธอลงตั้งแต่เซตแรก ที่นี่ หนึ่งหกแปด Comment Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งหกแปด Comment Channel ค่ะ โอ้โห ตอนนี้แหม เขาเรียกว่าสีสันของวอลเลย์บอลมาอีกแล้วนะคะอ่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หนึ่งหกแปด Comment Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ Columbus Fury ณตอนนี้พวกเธอถูกควบคุมไว้ด้วยสายตาเยือกเย็นของนุศราต้อมคำนักเซตสาวจากแดนไกล ผู้ที่มาพร้อมกับความลึกลับและพลัง อันไม่สามารถที่จะอธิบายได้ ด้านฝั่ง Columbus Fury ทีมที่กำลังอยู่ในช่วงปรับตัว มองหาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตำแหน่ง Setter โดยได้เจเจของเราก็คือนุศราต้อมคำนักวอลเลย์บอลระดับตำนานจากประเทศไทยมาร่วมทีมค่ะ เจเจหรือว่านุศราชื่อนี้นะทำให้แฟนๆคนไทยต้องจับตามองทีมนี้คือเธอคือมือเซตในตำนานนักรบผู้มากประสบการณ์ที่เคยพิสูจน์ตัวเองมาแล้วในหลายๆสนามรบ และในสนามนี้ Pro Volleyball Federation การเซ็นสัญญาของเจเจถูกมองว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า และอาจจะเป็นกุญแจสำคัญนะ ที่จะปลดล็อกศักยภาพของโคลัมบัสฟิวรี่ค่ะ การเผชิญหน้าที่เต็มไปด้วยความดราม่า เกมเริ่มต้นขึ้น แอตแลนตาไวท์โชว์ฟอร์มร้อนแรงด้วยการตบบอลที่หนักหน่วงและก็รวดเร็ว พวกเธอเล่นเกมรับได้อย่างมั่นคงเลย และไม่ให้โอกาสฟิลลี่เนี่ยได้หายใจ แต่แล้วในเซตสุดท้าย นุศราต้อมคำก็ได้ลงสนาม เธอคือความหวังสุดท้ายของทีม ด้วยการเซตบอลที่แม่นยำและฉับไว เธอทำได้ สิบหก แอสซิสต์ แฟนๆ ถึงกับลุ้นระทึกกับทุกจังหวะการเล่นของเธอ สถิติที่น่าทึ่ง นุศราต้อมคำขุดบอลได้ สี่ ลูก ปีที่แล้วเธอเป็นเจ้าแม่รถแบ็คโฮทำไป สิบหก แอสซิสต์ แค่ลงเต็มในเซตสุดท้าย แค่นี้นะ ยังขนาดนี้ โอ้โห เป็นไงล่ะ ส่วนวิลมาลิเวล่าตัวเซตหลักทำ ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์และขุดบอลได้ สาม ลูก เรียว ตำแหน่ง middle block ตกไป เจ็ด ครั้งได้ สาม แต้มบวกกับอีก หนึ่ง เอซ ส่วนวอลเกอร์แอบบี้ได้ หก แต้มจาก เจ็ด ครั้งตบได้ ห้า และบล็อกอีก หนึ่ง คุณผู้ชม คนทำแต้มสูงสุดของทีมยังเป็นไลน่าเทอร์รี่ตกไป สามสิบแปด ครั้งเป็นแต้มก็ สิบเอ็ด แต้มค่ะ นุศราต้อมคำโอกาสและการปรับตัว เซตแรกทั้งสองทีมเริ่มต้นด้วยการแลกแต้มกันไปมา ก่อนที่แอตแลนตาเนี่ยจะทำหกแต้มติดกันเลย ขยับหนีห่างไปเป็น แปดต่อสาม จากนั้นแอตแลนตารักษาระยะห่างแล้วก็นำไปเป็น สิบห้าต่อเก้า ก่อนที่จะเร่งเครื่องหนีไปเป็น ยี่สิบต่อสิบสาม แม้ว่าฟิลลี่เนี่ยจะไล่ขึ้นมาเป็น สิบเจ็ดต่อยี่สิบสอง แต่สุดท้ายก็ไล่ไม่ทันอ่ะ แพ้ไป สิบเก้าต่อยี่สิบห้า นุศราของเราได้ลงแบบบ๊อบบ๊อบแป๊บแป๊บปรับจูนกันก่อนนะคะ เซตสอง ฟิลลี่ออกสตาร์ทได้ดีนำไป สี่ต่อสอง ก่อนที่แอตแลนตาเนี่ยจะตีเสมอมาเป็น สี่ต่อสี่ ฟิลลี่ก็กลับขึ้นนำอีกครั้งเป็น เจ็ดต่อสี่ แต่ว่าฝั่งแอตแลนตาเนี่ยเขาไม่ยอมง่ายๆอ่ะเขาตีเสมออีกครั้งนะเป็น แปดต่อแปด หลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองทีมก็ผลัดกันทำแต้ม ก่อนที่แอตแลนตาจะเร่งเครื่องขึ้นนำไปเป็น สิบหกต่อสิบสอง แล้วก็กดรวดเดียวปิดเซตไป ยี่สิบห้าต่อสิบห้า โอ้โห นุศราของเราก็ได้ลงวับวับแวบแวบอีกเช่นเคยค่ะ เซตที่สาม นุศราได้เป็น line up เล่นเต็มเซตเลย แอตแลนตาเริ่มต้นได้เหนือกว่าออกนำไป สี่ต่อหนึ่ง ก่อนที่ฟิลลี่เนี่ยจะไล่ตีเสมอเป็น สี่ต่อสี่ จากนั้นเกมยังคงแบบสูสี จนกระทั่งแอตแลนตาเนี่ยขึ้นนำ สิบสามต่อสิบ ฟิลลี่ก็ไม่ยอมง่ายๆ ไล่ตีเสมอเป็น สิบสี่ต่อสิบสี่ และก็พยายามรักษาระยะห่าง แต่ว่าช่วงท้ายแอตแลนตาทำ ห้า แต้มรวด หนีห่างไปเป็น ยี่สิบสองต่อสิบหก ฟิลลี่ก็ฮึดสู้ทำสามแต้มติดไล่มาเป็น สิบเก้าต่อยี่สิบสอง แต่ว่าไม่สามารถตามทันค่ะ สุดท้ายแอตแลนตาปิดแมตช์ไปชนะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ค่ะ นุศราต้อมคำได้ลงสนามในฐานะตัวสำรองในช่วงแรก แต่ว่าเมื่อตัวเซตหลักเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยทีมได้ เธอก็เลยได้โอกาสลงเล่นในเซตสุดท้าย ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสสำคัญนะที่แฟนๆคนไทยรอคอยค่ะ แม้ว่านุศราเนี่ยจะมีเวลาในการปรับตัวกับทีมเนี่ยน้อยนะ แต่เจเจของเราก็ทำผลงานได้ดี โดยเฉพาะในเซตสุดท้ายที่ลงเป็นตัวหลัก แม้จะยังมีจังหวะที่แบบว่าต้องปรับจูนกันบ้างนะ อย่างเช่นบอลที่เซตไปเนี่ยเร็วไปนิดนึง หรือการตบที่ยังแบบว่าไม่เข้าที่เต็มที่ แต่ต้องบอกว่าเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีนะว่าเจเจของเรากำลังปรับตัวเข้ากับทีมได้ดีขึ้น การรับบอลและการทำผิดพลาดโคลัมบัสฟิลลี่ พูดถึงโคลัมบัสฟิวรี่มีประสิทธิภาพการรับบอลก็ถ้าดูเนี่ยก็คือพอๆกับแอตแลนตาไวท์แต่ว่าปัญหาหลักก็คือฟิลลี่เนี่ยทำพลาดในการตบนะคะ โดยทำผิดพลาดไป สิบสอง ครั้ง แล้วก็โดนบล็อกไป สิบเอ็ด ครั้ง ในขณะที่แอตแลนตาไวท์เนี่ยทำผิดพลาดเพียง สาม ครั้ง และโดนบล็อกเพียง ห้า ครั้งค่ะ เรามาวิเคราะห์การเล่นของนุศราต้อมคำเรากันนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่อยากเรียกวิเคราะห์เลยนะ คือเรียกว่าแบบสังเกตโฟกัสแบบนี้ดีกว่า คือแอดเนี่ยไม่อาจเอื้อมไปวิเคราะห์ หรือเอ่อคิดว่าเป็นมุมมองของแอดมินกันแล้วกันนะคะ เห็นต่างเห็นด้วยหรือไม่เห็นเลยก็ไม่ว่ากันเอาแบบสบายๆอย่าไปเครียดนะคะ ความเก่งของผู้เล่นไทยในลีกต่างแดน นุศราต้อมคำเป็นหนึ่งในวอลเลย์บอลหญิงไทยที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ เอ๊ะ หรือระดับโลกได้ไหมอ่ะ คือการที่เธอได้ลงสนามในลีกสหรัฐแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของแฟนคนไทยนะ เพราะนี่คือการพิสูจน์ด้วยศักยภาพของนักกีฬาคนไทยบนเวทีโลกน่าไง เห็นไหมล่ะ เวทีระดับโลกนะคะ จุดเด่นของนุศราในเกมนี้ การเซตบอลที่แม่นยำ แม้ว่าจะลงสนามไม่นาน แต่ว่าสถิติที่เจเจเราทำได้ก็คือ สิบหก แอสซิสต์ค่ะ กับการลงเล่นเต็มๆในเซตสุดท้ายนี่แหละ ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการอ่านเกมและจังหวะการเล่น ประสบการณ์และความมั่นใจ นุศราสามารถรับมือกับสถานการณ์กดดันได้ดี แม้ว่าจะเพิ่งปรับตัวใหม่กับทีม การขุดบอลที่เฉียบคม นุศราขุดบอลได้ สี่ ลูก ซึ่งเป็นจุดแข็งที่เธอมีมาตลอดอย่างที่บอกนะว่า ปีที่แล้วเนี่ยเธอเรียกว่าเป็นเจ้าแม่ รถแบ็คโฮเลยนะ แม้ว่า Columbus Fury จะพยายามสุดกำลัง แต่แอตแลนตาไวท์ก็ยังคงเหนือกว่าในทุกด้าน พวกเธอชนะไป สามต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ นุศราลงสนามในเซตสุดท้าย เธอคือพายุทอร์นาโดที่พัดผ่านสนาม สร้างความอลหม่านและความหวังไว้เบื้องหลัง ทุกการเซตบอลของเธอเหมือนการยิงกระสุนปืนที่แม่นยำ การขุดบอลคือการประกาศศักดาของนักรบที่ไม่มีวันยอมแพ้ แฟนๆ คนไทยคงต้องลุ้นกันต่อว่า นุศราจะสร้างปรากฏการณ์อะไรให้เราต้องตื่นตาตื่นใจในเกมต่อๆไปอีก เพราะในโลกของวอลเลย์บอลทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ แม้ว่า Columbus Fury จะแพ้ในเกมนี้ คำถามก็คือนุศราจะพาฟิวรี่ไปได้ไกลแค่ไหน บางครั้งความพ่ายแพ้ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของตำนานใหม่ โดยเฉพาะการปรับตัวของนุศราต้อมคำที่เริ่มความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีขึ้น ในขณะที่แอตแลนตาไวท์ยังคงเป็นทีมที่น่ากลัว และมีโอกาสสูงที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ โค้ช Columbus Fury ยอมรับว่านุศราคือความหวังใหม่ของทีม เตรียมปรับแผนเกมให้เธอลงสนามมากขึ้น ราชินีเซตบอลจากแดนสยาม นุศราต้อมคำพิสูจน์แล้วว่าเธอคือตำนานที่ยังไม่จบ อ่ะ แถมท้ายมาสนุกกันนะคะ เล่นๆค่ะ แอดมินมีเกร็ดเรื่องราวความรู้ของ Columbus Fury มาบอกค่ะ Columbus Fury คือพลังอันเร่าร้อนที่รับแรงบันดาลใจจากตำนานโบราณ พวกเธอคือกระแสพายุแห่งความกระตือรือร้น คือพลังอันเดือดพล่าน ซึ่งฟิวรี่เป็นนักรบหญิงแห่งยมโลก ผู้เปี่ยมไปด้วยพลังเกรี้ยวกราด และก็อำนาจที่น่าเกรงขาม จากที่มาของคอนเซปต์ทีม Columbus Fury นี้นะ แอดมินน่ะคิดสนุกสนุกชวนคุณผู้ชมค่ะ มาโหวตตั้งฉายากันดีกว่า แอดมิน คิดไว้ให้เลือกมีดังนี้ค่ะ อสูรวายุเปรียบเสมือนพายุที่ไม่มีใครต้านทานได้ เทพีสายฟ้า นักรบหญิงผู้ทรงพลังดังสายฟ้าฟาด พายุเพลิง ไฟพายุที่เผาผลาญทุกคู่แข่ง Warrior สาว นักรบหญิงผู้ไม่เคยยอมแพ้ ราชินีพายุ เจ้าแห่งสนามที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ นักรบไฟแห่งโคลัมบัส สะท้อนถึงความร้อนแรงและความมุ่งมั่นของทีมที่เหมือนไฟที่ลุกโชนไม่รู้จบ เลือกกันมาเลยนะคะว่าชอบฉายาไหนนะคะ พิมพ์กันมาใต้คอมเมนต์นี้กันเยอะๆค่ะ เอาละค่ะ สุดท้ายก่อนจบคลิปเช่นเคยนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เอ็นดูช่องนี้ แล้วก็เข้ามาพูดคุยเรื่องวอลเลย์บอลด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดถึงเป้าหมาย ห้าหมื่น follow ไปด้วยกัน ขอบคุณมากนะคะ ไปละ สวัสดีค่ะ